สวัสดีค่ะ เราจะตอบคำถามกันค่ะ คำถามแรกนะคะ เนื่องจากผมแสดงความจำนงบริจาคร่างกาย บริจาคอวัยวะ บริจาคดวงตาไว้หลังจากผมตายไปแล้ว ถ้าตายไปเลยก็โอเคไม่มีปัญหาในการบริจาคร่างกายกับดวงตา แต่ทีนี้ในประเด็นเรื่องการ บริจาคอวัยวะ มีข้อสงสัยครับ คือการตายในทางพระพุทธศาสนา คือการดับไปของขันธ์ห้า รูปขันธ์ดินน้ำลมไฟก็หยุดทำงาน ซึ่งจะต่างจากการตายในทางการแพทย์ ในทางการแพทย์ ถ้าสมองตาย ก็ถือว่าตายแล้ว ถึงจะบริจาคอวัยวะไปช่วยคนอื่นได้ คือการที่สมองตายแสดงว่าส่วนต่างๆในร่างกายอาจยังไม่ดับ ต่างจากความหมายของการตายในทางพระพุทธศาสนาที่ขันธ์ห้าดับ ผมเข้าใจถูกต้องใช่ไหม ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าการที่แต่ก่อนนั้นเนี่ยเราถือว่า ถ้าเผื่อหยุดหายใจปุ๊บเนี่ยถือว่าตาย แต่บางทีคนที่เป็น ลมหรืออะไรเนี่ยหายใจมันอาจจะแผ่วหรือว่าชีพจรมันเหมือนจับไม่ได้นะคะ ก็ว่าตาย แต่จริงๆไม่ใช่หรอก ก็เดี๋ยวมันฟื้นขึ้นมาได้ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้ค่ะ หมอก็เลยพบว่าหลังจากที่เรามีเครื่องมือมากมายขึ้น เราก็เลยดูคลื่นสมอง เพราะถ้าเผื่อสมองมันหยุดราบไป จำไม่ได้แน่นะคะว่ากี่นาที ตีซะว่าเอา5นาทีเนี่ย ก็แสดงว่าตายแน่ๆ ซึ่งอันเนี้ยค่ะ อวัยวะทั้งหลายเนี่ยเอาไปใช้ได้ เพราะอย่างคนที่ตายที่โรงพยาบาล แล้วก็บริจาคเอาไว้นะคะ พอหมอบอกว่าอวัยวะ สมองหยุดราบแล้วตายเนี่ย ก็เอาไปเขาก็เอาไปทำอะไรอะไรอะไรได้ทั้งหมดค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเสียใช้ไม่ได้ แต่ก่อนนั้นที่เราคิดว่า พอจับชีพจรไม่ได้หรือว่า หายใจ คิดว่าหมดแล้วเนี่ยก็คือตายซึ่งจริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ตายจริงๆแล้วพอไปนั่นเขาเนี่ยเขาฟื้นขึ้นมาเขาร้องขึ้นมาเนี่ยก็เป็นปัญหาได้นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าหากตัวผมมีภาวะสมองตายและเคยแสดงเจตจำนงบริจาคอวัยวะต่างๆที่ใช้ประโยชน์ได้ให้แก่คนอื่นไว้แล้วหากทีมแพทย์เห็นว่าสามารถใช้อวัยวะผมไปช่วยคนอื่นต่อได้แต่ทางทีมแพทย์จะขอการยืนยันเจตจำนงนี้ของผมจากญาติญาติผมดังนี้แล้วหากญาติญาติยืนยันตามเจตนารมณ์ผมญาติญาติผมจะไม่บาปและมีเศษกรรมอะไรใช่ไหมครับหรือญาติญาติจะได้บุญกุศลนี้ไปด้วยกันครับเพราะภาวะสมองตายไม่ใช่การตายในความหมายทางพุทธศาสนา อันนี้สมองตายก็คือการตายในความหมายทางพระพุทธศาสนานะคะไม่ต้องกังวลค่ะเขาก็จะได้บุญไปกับคุณด้วยละค่ะแล้วก็เศษบาปเศษกรรมหรืออะไรไม่มีค่ะเพราะเราไม่ได้ไปทำ ที่เขายังไม่ตายที่คุณยังไม่ตายจริงแล้วก็บอกว่าตายนะคะเพราะว่าทางการแพทย์ที่ทำอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเราต้องการให้มันแน่ใจจริงๆด้วยว่ามันมีค่ะที่บางครั้งคนไข้เนี่ยนึกว่าตายแล้วเพราะว่าจับชีพจรก็ไม่ได้แล้วก็เสร็จละเขาก็ฟื้นขึ้นมาอันเนี้ย เราถึงได้เปลี่ยนเป็นวิธีที่ จะดูตามคลื่นสมองแล้วก็ให้คลื่นสมองมันหมดไปจริงๆ เพราะว่าเราถือว่า ใจเนี่ยบางทีมันยังอยู่ในร่างอยู่แต่ว่ามันเป็นลมสลบไปนะคะแต่ถ้าเผื่อมันใจเนี่ยมันหลุดจากร่างออกไปแล้วเนี่ยคลื่นสมองมันก็จะดับเพราะว่า มันอยู่ที่ใจมันไม่ได้อยู่ที่สมองนี่มันเป็นร่างกายมันเป็นเนื้อตัวของเราค่ะ ข้อถัดไปค่ะ หากพ่อแม่เราเจ็บป่วยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ต่อมาหากแพทย์ให้เราต้องตัดสินใจเรื่องการถอดเครื่องช่วยหายใจเราจะทำอย่างไรดีกลัวเป็นอนันตริยกรรมเป็นบาปกรรมหนักและส่งผลต่อการบรรลุธรรมของเราในชาตินี้ คืออย่างนี้ค่ะถ้าเผื่อพ่อแม่ของเราเนี่ยอายุมากแล้วก็เป็นต้นว่าเคย หยุดหายใจหรือเคยต้องปั๊มแล้วก็ต้องอย่างนี้เนี่ยหลายครั้งหลายหนแล้วเราก็คิดว่าถึงจะช่วยเครื่องช่วยหายใจเนี่ย ท่านก็จะอยู่ไปได้ไม่อีกนานเท่าไหร่ กับถ้าเผื่อเราบอกหมอว่าก็ให้หมอดูก็แล้วกันแต่เราเนี่ยไม่สนับสนุนให้ใส่เครื่องช่วยซะตั้งแต่แรกนะคะมันก็ไม่ควรจะมีปัญหาเพราะว่าถ้าเผื่อคนไข้เนี่ยยังแข็งแรงแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกอาจจะจากอุบัติเหตุหรือจากอะไร ซึ่งไม่เกี่ยวกับ ความชราตามของพ่อแม่นะคะ การที่เขาจะให้ถอดเครื่องช่วยหายใจเนี่ย ก็แสดงว่ามันจะต้องเขามองเห็นแล้วว่าอยู่ต่อไปมันก็ ไม่มีทางที่จะฟื้นคืนดีได้ แล้วก็ อาจจะมีคนที่ เป็นหนุ่มสาวแล้วมีอุบัติเหตุแล้วก็เขาจำเป็นที่เอาเครื่องช่วยไปเนี่ยมันจะได้ผลมากกว่าเขาถึงมาให้เราว่าจะถอดดีไหมอันนี้ต่างหากที่เขาจะถามนะคะเพราะปกติบางทีเราก็บอกว่าพ่อแม่เราแก่แล้วแล้วก็เคยคล้ายๆหัวใจวายอย่างเงี้ยมา 3-4 หนแล้วเพราะฉะนั้นคิดว่าไม่เอาละนะคะให้เป็นไปตามธรรมชาติหมอก็ยังขยันขยอจะให้เราทำให้ได้เพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาก็จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอามาโรงพยาบาลทำไมซึ่งเราอาจจะเพียงต้องการเอาออกซิเจนครอบเฉยๆหรือว่าให้น้ำเกลือสักนิดสักหน่อยและเสร็จแล้วก็แล้วกันแต่หมอโดยมากเนี่ยค่ะก็จะขยันขยอว่าให้ใส่เธอเครื่องช่วยหายใจอย่างโน้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะว่าถ้าเผื่ออยู่ดีๆพ่อแม่เราเป็นอย่างนี้แล้วเขาจะมาบอกเราว่าให้เราตัดสินใจว่าจะถอดเครื่องช่วยนะคะก่อนที่เราถ้าเผื่อเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะปรึกษากับพ่อแม่ก่อนว่าถ้าเผื่อพ่อแม่เกิดมีอาการแล้วก็จะไปเข้าโรงพยาบาลเนี่ยจะเอายังไงแล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็มีที่เขียนเป็นพินัยกรรม สมุดเบาใจอะค่ะถ้าเผื่ออย่างนั้นเนี่ยเราก็ทำเตรียมเอาไว้อันนี้ก็จะสบายใจเราก็จะไม่เดือดร้อนนะคะเพราะว่าการที่ใส่เครื่องช่วยเข้าไปแล้วและจะให้ถอดเนี่ยทุกคนก็ไม่อยากค่ะเพราะว่ามันเหมือนอย่างกับว่าเราไปทำให้เขาตายอ่ะมันรู้สึกไม่สบายใจนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะอันนี้มันเป็น เหตุของ เจ้าของชีวิตอันนั้นเขาบอกว่าถ้าเราไม่มีเหตุที่เราจะต้องตายนะ มันมีคนไข้ค่ะที่ อยู่มาตั้ง20 กว่าปีหรืออะไรเนี่ยแล้วไม่ดีขึ้นและในที่สุดพ่อแม่ก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่าสู้ค่าโรงพยาบาลค่าอะไรไม่ได้ ก็เลยบอกว่าให้ถอดเครื่องออกก็นึกว่าถอดแล้วจะตาย เด็กนั้นก็ยังอยู่ต่อไปเอามาไว้ที่บ้านนะคะก็ยังอยู่ต่อไปได้อีกเป็นปีค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องตกใจว่ามันจะเป็นอนันตริยกรรมหรืออะไรแต่ว่าเราการที่เราจะพิจารณาว่าจะใส่เครื่องช่วยหรือไม่ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยเราก็ดูหนึ่งจากอายุขัยของพ่อแม่จากว่าท่านเคยที่เป็นอย่างนี้หัวใจล้มเหลวแล้วก็ต้องปั๊มขึ้นมาหรืออะไรถ้าเผื่อเคยเป็นอย่างนี้ถึง 3-4 หนแล้วเราไม่ควรไปทำค่ะเพราะทำแล้วมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาและท่านเองท่านก็อาจจะทรมานแต่ท่านก็ไม่รู้จะบอกเราว่ายังไงนะคะอันนี้เราปรึกษากันได้ก่อนที่จะถึงภาวะนั้นและถ้าท่านอายุมากถึง90แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอกาสที่ใส่แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้ท่านลุกขึ้นมาเดินเหินหรืออะไรได้อีกเราก็พิจารณาอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องไปเกรงใจหมอที่เขาคะยั้นคะยอแล้วก็เขาก็จะบีบบังคับหรือเขาก็จะว่าเราว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเอามาโรงพยาบาลทำไม เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันน่าจะมีการ ส่งเสริมความรู้อย่างนี้ให้ประชาชนทั่วไปรู้มันจะได้ง่ายขึ้นกับการที่จะตัดสินใจเพราะพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะเป็นคนตัดสินว่าเอาออกเถอะ เพราะว่ามันก็กลัวกันทั้งนั้นนะคะ